สวัสดีครับ วันนี้เรามาสอนการใช้งาน Digital Level หรือเกจวัดองศา โมเดล ห้าเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง แบรนด์ Moore and Wright ของประเทศอังกฤษ เรามาดูการใช้งานกันครับ Digital Level มีปุ่ม สาม ปุ่มนะครับ ปุ่มข้างหน้าจะเป็นปุ่มเปิดปิด ปุ่มโฮค่า แล้วก็ปุ่ม zero นะครับ ตัวเครื่องด้านข้างจะมีแม่เหล็กอยู่ทั้งหมด สาม ด้านนะครับ เอาไว้ยึดกับตัวที่เราจะวัดองศานะครับ เปิดการใช้งานครับ เปิดขึ้นมาถ้าเราตั้งแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้น Error นะครับ แล้วก็เราต้องตั้งให้ขนานกับพื้น ผมยกตัวอย่างนะครับถ้าเราหนีบไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้น ศูนย์ องศานะครับ เราก็สามารถเอาไปวัดกับชิ้นงานที่เป็นองศาที่เราต้องการวัดได้ครับการใช้งานของตัวนี้ก็มีเท่านี้เลยครับ ขอบคุณครับ